สำหรับ BMW Group ประเทศไทยนะครับเราเปิดตัว BMW Series 5 นะครับใน generation นี้นะครับเมื่อตอนต้นปีเดือนมีนาคมนะครับเรามาพร้อมกัน 2 รุ่นที่เป็นรุ่นนำเข้านะครับก็คือ 530i นะครับ M Sport แล้วก็ 520d Luxury นะครับในวันนี้เนี่ยเรามาเปิดตัว BMW 520d Sport นะครับอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่เราประกอบในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าในความนิยมของ Series 5 เนี่ยมันมีมาดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับของ BMW เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดอยู่แล้วนะครับเพราะ 520d นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็น BMW Twin Power Turbo นะครับ 2.0 ลิตรนะฮะมีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่แค่ 20 กิโลลิตรเท่านั้นนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่าเป็นรุ่นที่มีหัวใจของเครื่องยนต์เนี่ยตอบโจทย์กับการใช้งานของลูกค้าชาวไทยมากๆ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดรถมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Comfort Access ก็ตามนะครับในเรื่องของตัว Live Content ในหน้าจอ Gesture Control ต่างๆ มีครบสำหรับอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าด้วยกันครับ Core Model สำหรับ BMW เนี่ยครับเรายืนพื้นในรุ่นที่เป็นไม่ว่าจะเป็น Series 3 Series 5 Series 7 และกลุ่ม X Range เป็นหลักนะครับเพราะนั้นใน Mid Size นะครับ Luxury Sedan เนี่ย Series 5เนี่ยนะครับคือรุ่นที่เรียกว่าเป็นหัวใจหลักของ BMW เลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าในตลาดของประเทศไทยเองเนี่ยเป็นตลาดที่มีกลุ่มลูกค้านะครับให้การยอมรับ Series 5นะครับเป็นอดีตที่เรียกว่ายาวนานมากๆนะครับและใน generation นี้เนี่ยนะครับบวกเพิ่มมาด้วยนะครับในเรื่องของความเรียกว่าสมรรถนะเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิง เรื่องความสบายของผู้โดยสารนะครับในการที่นั่งไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าหรือตอนหลังนะครับเรื่องระบบอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเพราะนั้นเชื่อว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์นะครับผู้บริโภคชาวไทยมากๆครับ โครงการ Charge Now เนี่ยนะครับเป็น Public Station ซึ่งเปิดนะครับให้กับไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะครับของ BMW หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ตามนะครับที่ใช้ Charging Socket แบบ Type 1 หรือ Type 2 นะครับตามมาตรฐานของ European Standard นะครับเพราะฉะนั้น Charge Now เนี่ยปัจจุบันนี้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่ Terminal 21 นะครับแล้วก็ที่ CDC นะครับแล้วก็จะเดินหน้านะครับติดตั้งให้ครบ 50 นะฮะ Charging Station เนี่ยทั่วประเทศนะครับในเวลาอันใกล้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการเริ่มโครงการเนี่ยได้เริ่มต้นในเรื่องของการ install เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือในเรื่องของการ register หรือการลงทะเบียนลูกค้านะครับเพื่อ activate การใช้งานนะครับซึ่งกำลังจะประกาศนะครับในช่วงถัดมาครับ ครับขอบคุณครับ